สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มีเวลาก็อยากจะมาคุยการบ้านการเมืองนี่แหละ เพราะมันเป็นเรื่องของเรา แต่เราไม่ได้เล่นการเมือง แต่การเมืองนะเล่นเราครับ จึงจะมาพูดเรื่อง การ แต่งตั้ง คณะ รัฐบาลชุดใหม่ ซึ่งพรุ่งนี้เวลา 7 โมงหรือ 7 โมงครึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับ ที่ทำการพรรคไทยรักไทยเก่า ที่ว่าไว้ทีวีสเปซ ไว้ทีวีในลักษณะนี้แหละครับ ก็จะมีพระราชโองการโปรดเกล้ามายัง นางสาวแพทองธารชินวัตร นะครับ เป็นอะไรที่รวดเร็วทันใจ นะครับ เหมือนกับพรรคประชาชนนะครับ ทีนี้เราจะมาเปรียบคู่กันระหว่างคุณแพทองธารกับหัวหน้าพรรคประชาชน ก็จะได้เห็นว่า คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ เป็นคนที่จบสถาบันเดียวกัน อายุเท่ากัน ไม่แน่ใจว่า รุ่นเดียวกันหรือเปล่านะครับ เราก็จะมามองเห็นแล้วครับว่าคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นใหม่มาชนกัน ผมเคยบอกไว้แล้วว่าการที่ท่านนายกทักษิณได้กลับประเทศไทย มีดิวเดียวครับ ดิวเดียวจริงๆ ดิวนั้นก็คือ สกัดพรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชน ในทุกวันนี้ร่วมรัฐบาลหรือเป็นหัวหน้าแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล มีดิวนี้ดิวเดียวจริงๆ อย่างอื่นไม่มีละครับ ผมฟันธงนะครับผม ทีนี้ ก็จะมาดู เรื่องที่ผ่านมา นายกเศรษฐา โดนดุลพินิจของศาลรัฐธรรมนูญ ออกมาชัดเจนนะครับ ตามคำร้องของ40 สว ที่ยื่น คำร้องถอดถอนนายกเศรษฐา ก็เป็นไปตามนั้นครับ ผมเคยพูดไว้แล้วว่าศาลรัฐธรรมนูญมีมาตรฐาน สูงมากและควบคุมทุกองค์กรควบคุมทั้งแม้กระทั่งตัวเอง ควบคุม ไปถึง ศาลอาญาเลยก็ว่าได้มีอำนาจเด็ดขาดเบ็ดเสร็จทุกอย่าง เป็นไปตามรัฐธรรมนูญปี 2560 นะครับ หัวหน้าพรรคประชาชนก็ได้ เปิดข้อมูลมาแล้วว่า ปัญหารัฐธรรมนูญปี 60 มีปัญหา ขอสงวน จุดต่างแสวงจุดร่วมกับพรรค คนทุกพรรคในสภาผู้แทนราษฎรที่จะแก้ รัฐธรรมนูญปี 60 นี้นะครับ เราจะมาพูดถึงประเด็น การดำรงตำแหน่งของคุณอุ๊งอิ๊ง ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญวางมาตรฐานไว้อีกแล้วครับ ท่านผู้ชมครับว่า คนที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ตามคำร้องของสว ไม่มีการให้คนอื่นแทรกแซง ให้ใช้ดุลพินิจและตัดสินใจด้วยตัวเอง นะครับตาม คำดุลพินิจของศาลรัฐธรรมนูญ ตรงนี้ล่ะครับ ผมก็เลยวิเคราะห์ว่า คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย ถึงจะมีคุณพ่ออยู่ข้างกายเนี่ย นะครับ แต่ด้วย คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญออกมาอย่างนี้เนี่ย ผมคิดว่านะครับการตัดสินใจด้วยตัวเอง ถึง 60-70% เลยนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็ทีมงานสตาฟหัว คนที่อาวุโสในพรรคเพื่อไทยหรือว่าทีมงาน ส่วนคุณพ่อนั้น แน่นอน เสริมได้ครับ แต่การตัดสินใจ เด็ดขาดด้วยอายุวัยเพียง 37 ปีนะครับก็จะเข้า น่าจะ 21 สิงหา เดือนนี้ก็จะ 38 ปีเต็มนะครับถ้าจำไม่ผิด ตรงนี้แหละครับมันเป็นการที่มวยถูกคู่กันแล้วกัน คุณแพทองธารชินวัตร ต้องเน้น กิจกรรมการเมืองใหม่ตามที่วางอะคาเดมี่ เพื่อไทยมานะครับเอา ของคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะและคุณอุ๊งอิ๊งท่านสนใจใน ทางออนไลน์ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ ทางออนไลน์อย่างไงคนรุ่นใหม่เขาติดโทรศัพท์นี้เขาดู เขาเห็นนะครับเขามีทีมงานที่จะดู เรื่องออนไลน์กระแส ของประชาชนเป็นยังไงนะครับ ก็เป็น มวยที่ถูกคู่จริงๆ แต่ว่า มันก็ได้ดีได้เสริมผู้ที่มีประสบการณ์อย่างนายใหญ่หรือคุณพ่อของท่านนะครับ ที่จะมาเสริม มา เอาประสบการณ์มาผสมกลมกลืนกัน โดยการตัดสินใจ จริงๆนะครับ 70% คุณแพทองธารหรือคุณอุ๊งอิ๊ง ต้องตัดสินใจเองทั้งสิ้นนะครับ อย่าให้มี การร้อง คำร้องในลักษณะ ที่จะมาร้องเหมือนอดีตนายกเศรษฐาไม่ได้แล้ว เพราะว่านี่คือพ่อกับลูกนะครับ ท่าน พรรคเพื่อไทยหรือว่านายใหญ่ ก็คง ระมัดระวัง ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องระมัดระวัง แม้แต่เงินดิจิตอลวอลเล็ต ขอให้ได้รัฐบาลได้รัฐมนตรีคลัง ก่อนนะครับ แต่จะให้ล้มไปนี้ ก็ ยังมั่นใจอยู่นะว่า ถ้าท่าน คำนวณ ข้อดีข้อเสียกับคงอยู่กับล้มไป แต่ว่าลดเพดานที่สุ่มเสี่ยงต่อการผิดพรบการเงินการคลังแค่นั้นเองนะครับ ก็ เราจะเห็นว่าถ้าทำได้ เงินดิจิตอล 10,000 บาทถึงจะลดจำนวนคน จำนวนเงินลง มันก็ไม่เสียหายอะไร แต่มันจะเสียหายภาคธุรกิจ ภาคเศรษฐกิจ GDP เราแค่โตแค่ 1.5 ต่ำสุดในเอเชียนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านเรา 3 ขึ้น 4 5 นะครับ ยิ่งประเทศมหาอำนาจอย่างจีนนี้ โตเอาโตเอา ผมก็ไม่มั่นใจว่าเท่าไหร่แต่หน้าไม่ต่ำกว่า 6-7 ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็ จะมาคุยเรื่อง การเมืองต่อดีกว่านะครับ ก็ ตอนนี้ พรรค เพื่อไทย มีตัวจริงเสียงจริงนะครับตัวจริงเสียงจริง ที่บริหารประเทศนะครับ มันมีข้อที่ฝ่ายที่ต่อต้าน อาจจะคนอยู่ในพรรคเพื่อไทยนี่แหละแต่ เป็นฝ่ายตรงข้าม นะครับ ก็มีหลายคนทุกท่านก็รู้ดีมีการโจมตีหนึ่ง การให้เช่าที่ดิน 99 ปี หรือว่าเรื่องคอนโดมิเนียม แม้กระทั่งเรื่อง Entertainment Complex ก็โจมตีนะครับ และถ้าไม่ทำแล้วเมื่อไหร่ประเทศเราจะเจริญ ก้าวหน้ามีเงินมีทองเหมือน ประเทศที่เขาเจริญแล้วที่เขาทำ อย่าไปคิดมากครับ ประเทศต้องเดินหน้าต้องเดินต่อ นะครับเราอย่าไปคิดเล็กคิดน้อยเงินใต้โต๊ะอย่างง้นอย่างนี้ศาลรัฐธรรมนูญเขามีอยู่แล้วยิ่งพรรคฝ่ายค้านนะครับ อย่างคำที่อุทานที่มีข่าวเมื่อก่อนว่าไอ้เท้งเอาตายแน่ นั่นแหละครับ คือคุณณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิ เป็นมือฉมังเป็นคนมีฐานะแล้วก็เก่งเรื่องไอที นะครับเรื่องไอทีเรื่อง คอมพิวเตอร์เนี่ย นะครับ เจาะลึก มากๆเป็นคนแรกที่เอา เกี่ยวกับงบประมาณมาเป็น Excel ได้ นะครับ อันนี้ผมกำลังย้อนมาพูดเรื่อง คนที่โจมตี4โครงการของพรรคเพื่อไทย 1. Digital Wallet 2. Entertainment Complex 3. การเช่าที่หรือให้ต่างชาติมาเช่าคอนโดกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยผมไม่แน่ใจแล้วล่ะ ไอ้เรื่องคอนโดเรื่องซื้อที่หรืออะไรเนี่ย9 หรือ 10 ปีมันเนี่ย มันเป็นกฎหมายย้อนหลังนะครับทุกท่านดูดีๆนะครับตอนนี้เขาซื้อล่วงหน้ากันแล้วนะครับ ก็อยากฝากคนที่โจมตีว่า เอาข้อมูลลึกๆนะครับเพราะมันเริ่ม9 ปี 10 ปีมานี้เขาซื้อมาแล้วเราก็ไม่อยาก อ้างอิงถึงรัฐบาลเก่านะครับ มันเป็นกฎหมายย้อนหลังนะครับ ส่วนเรื่อง Digital Wallet แน่นอนกระตุ้นเศรษฐกิจภาพใหญ่หรือว่าสึนามิทางเศรษฐกิจ แต่ว่ามันจะผิดพรบการเงินการคลัง ก็ผู้ว่าแบงค์ชาตินั่นแหละ เราก็ว่าคิดซะว่าผู้ว่าแบงค์ชาตินั้น เป็นฝ่ายตรงข้ามไปเลยดีกว่านะครับแต่เขาเป็นองค์กรอิสระกฎหมายคุ้มครองเขานะครับ ก็เราก็ทำเท่าที่ทำได้ นะครับ ส่วน Entertainment Complex ก็พูดไปแล้วเมื่อกี้ เราจะอยู่แบบไทยๆนี่เหรอครับในน้ำมีปลาในนามีข้าว เมื่อไหร่เราจะ เทียบเท่าเจริญนานา อารยะสากลประเทศที่เจริญแล้วอย่างยุโรปเขาอย่างสวีเดน เขาไม่มีพื้นที่เกษตรกรรม เขาไม่มีอะไรเป็นทรัพยากรมาหนุนปลูกข้าวปลูก ทำสวนทำไร่ไม่มีทรัพยากรของเขาก็คือคนนี่แหละ นะครับคนนี่แหละแล้วก็ผลิตยาส่งออกผลิตเคมีภัณฑ์ทางการแพทย์อุปกรณ์การแพทย์ แค่นั้น และประเทศเขาก็ ถ้าจำไม่ผิดเขาก็ปกครองแบบเรานี่แหละ ประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเหมือนกันแต่ประเทศเขาเล็กแต่เปรียบเทียบกับเราประเทศเราใหญ่และมีทรัพยากรเยอะด้วย ไอ้สี่ข้อที่ คนที่โจมตีนั้นคนที่อยากจะปลุกระดมนั้น ปลุกระดมมวลชนนั้นเราก็รู้กันอยู่ว่าใครเป็นใครในวงการเมืองมันไม่ได้กว้างนะครับมันแคบ มันรู้กันอยู่ เรื่องว่านายทุนที่จะมาสนับสนุนเรื่อง พลังงานเรื่องโน้นเรื่องนี้ นานาประเทศสากล บริษัทยักษ์ใหญ่เขาสนับสนุนเป็นทางการ เป็นทางการไม่ผิดกฎหมายบริจาคได้เต็มที่และออกสื่อด้วย นี่ก็คือความเป็นสากล ส่วน Entertainment Complex ท่านอย่าไปคิดว่า รับเงินใต้โต๊ะได้ รับมา 35,000 แต่รายได้เขา เป็นแสนล้าน หมื่นล้านแล้วเรา รัฐบาลเอามาแค่ 35,000 อย่างนี้ มันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับ เอาเป็นว่าเรามั่นใจในฝ่ายค้านที่ตรวจสอบเข้มข้นแน่นอนคือพรรค ประชาชนตรวจสอบแน่นอนไม่ต้องห่วง ไม่ถึงศาลรัฐธรรมนูญไม่ถึงปปช.พรรคประชาชนตรวจสอบเข้มข้น นะครับเพราะยุทธศาสตร์ของเขาปี 70 เป็นรัฐบาลพรรคเดียว นะครับถึงยังไงเมื่อถึงจุดนี้แล้วตามดิวที่ผมพูดนั่นแหละ เขาก็รู้ นายใหญ่ก็รู้คุยนะคุยกันได้ นะครับระหว่างตัวใหญ่ๆผู้นำทางจิตวิญญาณเขาคุยกันได้ ถึงไม่คุยกันเขาก็คุยกับอาเขาได้ นะครับ แต่ว่าเรื่องอุดมการณ์ เรื่องการเมืองเนี่ย มันก็ต้องมียุทธศาสตร์ของพรรคใครพรรคมัน ก็รู้แล้วครับ ว่าพรรคประชาชน ก็มีเชื้อไข เลือดมาจาก พรรคไทยรักไทยทั้งนั้น ดูคุณพิธาสิครับพ่อเขาเป็นใคร เมื่อก่อนพ่อของคุณผดุงลิ้มเจริญรัตน์ที่อยู่เคียงกายกับนายใหญ่ ลูกของเขามาอยู่พรรค ตอนนี้ก็อยู่ไม่ได้เป็นอะไรแล้วโดนตัดสิทธิ์นะครับ และมีหลายท่านมากนะครับ ที่อยู่พรรคก้าวไกล ที่มีเชื้อ หรือว่าเขาเรียกว่าอะไร มี DNA มาจากไม่ว่าประชาธิปัตย์ก็มี นะครับ มาจาก DNA จากซอยราชครูก็มี DNA เพื่อไทยเยอะที่สุด นะครับ ก็อยากจะพูดอย่างนี้แต่ก็พูดได้เยอะเรื่องการเมืองนี้ ก็ดีใจนะครับที่พรรคเพื่อไทยรวดเร็วทันใจพรุ่งนี้ก็ รับสนองพระราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีทำให้แฟนคลับและคนประชาชนมั่นใจขึ้นมากๆไม่เครียด นะครับ เป็นจุดดี ก็เหมือนพรรคประชาชน ยุบปุ๊บ2 วันตั้งปั๊บบริจาคทะลุจนได้ขอไว้ว่า พอแล้วพอที่จะใช้3 เดือน4 เดือนแล้ว ก็อย่างนี้แหละ จะมาดูยุทธศาสตร์ทางการต่อสู้กัน พรรคประชาชน กับพรรค เพื่อไทยกันมันจะสนุกมากนะครับเพราะว่าต่างคนเป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับ เรื่องความคิดความอ่านนี้ใหม่ทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าจะเป็นคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ ท่าน พูดล่วงหน้าเลยว่าที่นายกแพทองธารชินวัตรก็คนรุ่นใหม่ นะครับ คนรุ่นใหม่อายุเท่ากันสถาบันเดียวกันตามที่พูดมาแล้วเมื่อกี้เนี่ย นะครับมันก็จะ สนุกอย่างนี้แหละ แต่ว่าอย่าลืมว่า พรรคภูมิใจไทยหรือสีน้ำเงินเนี่ย ที่คุมสภาสวสีน้ำเงินหรือว่า อาจารย์ธนพรบอกว่าสภาเนวินเนี่ย นะครับ 3-4 ปีโน่นค่อยจะเกิดผลนะครับ แต่ว่าลึกๆแล้ว ผมว่า มันมากกว่าเนวินด้วยซ้ำนะครับ ผมว่ามากกว่าสายสัมพันธ์มาจาก อนุรักษ์นิยมแน่ๆอนุรักษ์นิยมเก่าหรือใหม่ก็ไม่แน่ใจแต่มาประสานกันแน่ๆณจุดนี้ นะครับก็อย่าลืมพรรคสีน้ำเงินซุ่มเงียบ ก็เป็นตัวหนึ่งล่ะ ตอนนี้จะรักใคร่กันดีสนับสนุนกันเพื่อสกัดพรรคก้าวไกลแต่อนาคตก็เป็นตัวคู่แข่งกันทางการเมืองในการเลือกตั้ง นะครับก็จะมีการขบเหลี่ยมขบอะไรกันบ้างแต่ไม่มีการแตกหัก นะครับก็ เรียกนายทุกคำ ก็ไม่มีแตกหัก ทางอาจารย์ใหญ่ก็เป็นอาจารย์ใหญ่ทางนี้ก็นาย นะครับก็ประคับประคองกันไป ต่างคนต่างได้ นะครับแต่ปี 70 เป็นปีที่ต้องเพื่อไทยเจอศึกหนัก ทั้งศึกบ้านใหญ่ กับศึก ความคิดใหม่คนรุ่นใหม่หัวก้าวหน้าใหม่ คือพรรคประชาชน นะครับก็อยากฝากไว้แค่นี้ไม่อยากพูดเยอะ ที่คนออกมาต่อต้าน โปรเจกต์ของ รัฐบาลที่อยากจะทำ ไม่ว่าจะเป็น อะไร อะไรผมก็ลืมชื่อแล้วล่ะ <laughs> ที่ขุดคลองอ่ะ เห็นไหมล่ะครับพูดไปพูดมาพออายุมากมันก็จะลืมอย่างนี้แหละครับ 3-4 อย่างลืมซะแล้วนะครับ มันมี1 Digital Wallet อันนี้ทวนความจำนะครับ <laughs> Digital Wallet 2 Entertainment Complex 3 เรื่องซื้อที่ดินคอนโด 4 เรื่อง ที่นายกเศรษฐาไปต่างประเทศบ่อยๆนะ แลนด์บริดจ์ เห็นไหม แลนด์บริดจ์ซึ่งมันไม่ได้เกิดง่ายๆถ้าเราไม่ทำ ในน้ำมีปลาได้พูดหมดแล้วในนามีข้าวเราจะอยู่กันอย่างนี้เหรอ นะครับ เอาคิดกันให้เห็นเห็นพูดกันให้เห็นเห็น นายใหญ่ทำไมจึงโดนยึดทรัพย์ 46,000 ล้าน ทำไมมีเงินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เยอะกว่าเก่าด้วย นะครับเพราะท่านเป็นคนกล้าเสี่ยงนี่เอง กล้าทำกล้าเสี่ยงกล้าให้ทันโลก ทันนานาชาติสากล ถ้าทำมามันได้ มาเป็นสวัสดิการของประชาชน อย่าง30 บาทนี้ท่านกินไปตลอดชีวิตเลยสำหรับพรรคเพื่อไทย นะครับ กินไปตลอดชีวิตเสียงนี้ ที่จะไม่ได้ก็คนที่18ขึ้นนี่แหละเพราะเขาลืมเขาเกิดมาเขายังไม่เจอ เขายังไม่รู้ว่า30 บาทเนี่ยมันมาจากไหน ก็จะพูดไว้ตรงนี้ว่ามาจากพรรคไทยรักไทยในอดีตคนน้องๆคนจะอายุจะ18ก็ให้รู้ไว้ นะครับ ไอ้เรื่องการเมืองก็การเมือง ก็เห็นพรรคเพื่อไทย ก็มีการตอบโต้กันทางออนไลน์กับพรรคประชาชน แต่อย่าลืมว่า ดีลที่พูดไว้นั่นแหละนะครับ ก็สู้กันด้วยเหตุผลและก็หลักฐานก็แล้วกันนะครับผมมั่นใจในพรรค พลังประชาชน ถึงสสจะ พลังประชาชนรุ่นใหม่จริงๆนะ ที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ชอบนะ ผมเห็นนะสส พลังประชาชนเนี่ยมองตาดุเลยนะครับ แต่จริงแล้ว ถ้าเป็น คนรุ่นอาวุโสหน่อย ก็จะรู้กันล่ะครับ ว่าอุดมการณ์น่ะไม่แตกต่างกันหรอก แต่มันมีดีลมีเงื่อนไข นะครับดีลนั้นอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืมนะครับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรต้องกลับประเทศนะครับ ส่วนตัวผมถือว่าเป็นชัยชนะ น้อยๆนะครับเพราะว่าหนึ่งนายใหญ่ได้กลับประเทศ ถือว่าชนะแล้วนะครับจากที่โดนรัฐประหารไล่ออกโดน จำคุกโดนอะไรมา ได้กลับมา มีไหมครับพลเรือน ที่ไปลี้ภัยแล้วได้กลับมา มีแต่ทหารนะครับพลเอกถนอมขจิกจร พลเอกหรือจอมพลนี่แหละ ที่บวชเข้ามาแล้วก็มาอยู่นอกนั้นไม่มีนะครับที่เป็นพลเรือนไปแล้วได้กลับ แต่ว่า ก็อย่าเพิ่ง ประวัติศาสตร์มันยังไม่จบ คือท่านทักษิณเจอมาตรา112อยู่ นะครับแต่ ไม่เป็นไร มีประสบการณ์เอาตัวรอดได้นะครับถึงบางครั้งจะเสี่ยงหน่อยแต่ก็เมื่อศาลรัฐธรรมนูญท่านมีอย่างนี้ก็รัดกุมขึ้น และ มาสรุปดีกว่าศาลรัฐธรรมนูญวางมาตรฐานไว้สูงอย่างนี้1 2พรรคประชาชนตรวจสอบเข้มข้น อย่าพลาดแม้แต่นิดเดียวนะครับ อันนี้พรรคเพื่อไทยก็รู้คุณอุ๊งอิ๊งรู้นายใหญ่รู้ ใครๆก็รู้อยู่ในวงการเมืองนะครับพลาดนิดเดียวไม่ได้ นะครับพลาดก็คือลาออกยุบสภา มีแค่นี้ เอาละมันจะยาวไปเดี๋ยวผมก็เป็นนักออนไลน์มือใหม่ก็ฝาก กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับน้อยมากที่ทุกท่านจะกดถูกใจให้ผม นะครับขอบคุณมากจริงๆนะทุกท่านที่รับชมผมอาจจะได้ความรู้บ้างไม่ได้ความรู้บ้างก็ผมที่วิเคราะห์ไปนั่นแหละดีลมีดีลเดียวจริงๆสำหรับความคิดผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ